คนที่นี่เขามีขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีในเรื่องการแต่งกาย การเข้าวัดนะครับ ฟังธรรม แม้แต่เอกลักษณ์ในการเข้าวัด ไม่สวมรองเท้า ไม่สวมถุงเท้า อันนี้เนี่ยเป็นประเพณีที่เขาสู้มากับรัฐบาลอังกฤษมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยรักษาไว้ซึ่งประเพณีนี้ คือไม่สวมรองเท้า ไม่ใส่ถุงเท้าเข้าวัด แล้วเขาชนะอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นเอกลักษณ์นี้เป็นเอกลักษณ์ที่ดีมาก การแต่งกายเห็นไหมครับ ผู้ชายก็นุ่งสโลง ไปไหนเขาก็ยังใช้สโลงเป็นหลักนะครับ เคี้ยวหมากก็ยังเคี้ยว ทุกวันนี้ก็ยังเคี้ยวก็ยังบ้วนอยู่บนถนน ก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าถือว่าเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของเขาใช่ไหมครับ ผู้หญิงก็ทาธนาคาผู้ชายก็ทาธนาคา ไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็ยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของเขาไว้ แม้แต่เขาเข้าวัด เราก็ไม่ต้องไปบอกเขาเลยว่า คุณมาวัดนะ ไม่ต้องนุ่งสั้น ไม่ต้องใส่ถุงเท้า ไม่ต้องใส่รองเท้ามานะเขาเตรียมพร้อมเขามาหมดนะครับ ผมชอบที่นี่อีกอย่างหนึ่งไปไหนมาไหนหิ้วปิ่นโต สุดยอดประหยัด แล้วก็วิถีชีวิตคนที่นี่เนี่ยยอมรับอย่างหนึ่งเขาใช้รถเมล์นะครับใช้รถเมล์รถไฟเป็นหลักเนี่ยนั่นหมายความว่าพอเพียง คนที่นี่เขาบำรุงพระศาสนาเนี่ยเขาบำรุงได้ดีกว่านะครับ ก็คือวันหยุดก็ดีวันธรรมดาก็ดีเขาก็เข้าวัดฟังธรรมนะครับมาเห็นปุ๊บเนี่ยเฮ้ยเรามีความศรัทธาเพิ่มมากขึ้น เรารู้ว่าคนที่นี่เขาศรัทธามากนะครับ ในเรื่องพระพุทธศาสนา สวัสดีครับ ผมชื่อต้อยมาจากจังหวัดนนทบุรีประเทศไทยนะครับ มาร่วมกับกลุ่มบ้านสวนธรรมะจากอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งมีท่านอาจารย์ปันโตโต้เป็นผู้นำนะครับ <laughs> ก็เล่าว่ามาพม่าครั้งนี้ถ้านับแล้วนี่ก็ถ้าเป็นย่างกุ้งนี่เป็นครั้งแรก แต่ถ้าเป็นตามขอบประเทศไทยเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะข้ามทางด้านแม่สายแม่สอดอะไรนี้ก็ข้ามมาหลายครั้งแล้วนะครับ ที่นี่เนี่ยที่มาเนี่ยเพราะว่าอยากมาเห็นสำคัญที่สุดคือเขาเป็นเพื่อนบ้านที่มีพระพุทธศาสนาเป็นหลักเหมือนกับประเทศไทยนะครับ แล้วก็อยากจะมารู้ด้วยว่าวิถีชีวิตของเขาเนี่ยทุกวันนี้เขาอยู่กันยังไงเพราะเราได้ยินว่าเขารบกันอยู่ใช่ไหมครับ ก็เลยอยากมารู้ว่า เอ๊ะ มาแล้วมันจะปลอดภัยแค่ไหน แต่ผลปรากฏมาถึงนี่แล้วเราก็รู้ว่า ถ้าเราอยู่แค่ในเมืองเนี่ยปลอดภัย แต่ข้างนอกไม่รู้ เพราะว่าเราไม่ได้ไปข้างนอกนะครับ แล้วก็จะได้เห็นวิถีชีวิต อยากที่จะมาดูด้วยว่าวิถีชีวิตของคนย่างกุ้งเนี่ยเขาใช้วิถีชีวิตกันยังไงนะครับเมื่อมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดอย่างหนึ่งก็คือบ้านเมืองเขาสะอาด คนที่นี่เขามีขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีในเรื่องการแต่งกายการเข้าวัดนะครับ ฟังธรรม ยอมรับเลยว่าเขาไปไกลกว่าบ้านผมเยอะนะครับ ไม่ว่าเราจะไปประเทศเพื่อนบ้านฝั่งขวาของแม่น้ำโขงหรือฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงผลปรากฏว่าเรารู้ว่าคนบ้านผมนี่ยังต้องปรับปรุงเรื่องพระศาสนาเยอะในการที่จะเข้ามาศึกษาหรือว่าใช้ชีวิตเพื่อที่จะให้เข้าใกล้กับพระธรรมมากขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้เห็นมากๆก็คือที่เนี่ยผมได้มาเที่ยวเนี้ยประทับใจมากในองค์พระธาตุพระเจดีย์ชเวดากองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ได้กราบไหว้แค่พระธาตุชเวดากองเท่านั้น ยังมีพระธาตุอื่นๆด้วยที่เราได้ไปดูนะครับ แล้วก็สิ่งที่มาดูอีกเรื่องหนึ่งในการเรื่องในการที่คนที่นี่เขาบำรุงพระศาสนาเนี่ยเขาบำรุงได้ดีกว่านะครับ ก็คือวันหยุดก็ดีวันธรรมดาก็ดีเขาก็เข้าวัดฟังธรรมนะครับ จะมองเห็นได้เลยว่าจากเมื่อวานนี้เป็นวันที่ไปกราบลาพระธาตุที่เจดีย์ชเวดากองก็ยังมีมุมเล็กๆนะครับ ที่คนบางคนก็พยายามที่จะหลบเข้าไปในมุมนั้นนะแล้วก็สงสัยว่าเขาเข้าไปทำอะไรอ๋อเขาเข้าไปนั่งสมาธิ เพราะว่าทุกคนเดินอยู่รอบๆใช่ไหมครับ คนที่นี่เขามาวัดเหมือนกับเขาอะไรเขามาด้วยความศรัทธาแล้วก็มาพักผ่อนด้วยในตัว เท่าที่ผมดูนะครับนะฮะแล้วก็เขาก็จะมีวิธีหลบเข้าไปใช้มุมเล็กๆ ตามเจดีย์เล็กๆเนี่ยเพื่อนั่งสมาธิสุดยอดแสดงว่าเขาก็สนใจในพระศาสนามากเลยนะครับ แล้วก็ผลที่เราได้มาเที่ยวนี้เราได้รู้อย่างหนึ่งนะครับประโยชน์ที่ผมได้นะส่วนตัวผมนะครับ ก็คือเรื่องการบำรุงพระศาสนา เหตุผลเพราะว่าที่นี่มีวิทยาลัยสงฆ์นะครับ มีสถานที่ที่ปฏิบัติธรรม ซึ่งสถานที่ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จัดไว้แบบน่าสนใจมาก คือคนที่ไม่สนใจในพระธรรมมาถึงที่นี่แล้วมาเห็นปุ๊บเนี่ยเฮ้ยเรามีความศรัทธาเพิ่มมากขึ้น เรารู้ว่าคนที่นี่เขาศรัทธามากนะครับ ในเรื่องพระพุทธศาสนานะฮะแล้วก็วิถีชีวิตคนที่นี่เนี่ยยอมรับอย่างหนึ่ง เขาใช้รถเมล์นะครับใช้รถเมล์รถไฟเป็นหลักเนี่ยนั่นหมายความว่าพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 เราเนี่ยใช้ที่นี่มากกว่าในเมืองไทยอีกใช่ไหมครับ แล้วก็ถึงเขาจะมีแกร็บมีอะไรอย่างนี้เขาก็ใช้เฉพาะในส่วนที่เขาต้องการใช้ในส่วนที่เขาเร่งรีบ แล้วก็คนที่นี่ร่างกายแข็งแรง ไม่มีอย่างนี้ไม่มีครับ เพราะว่าเขาเดินนะครับเขาเดินเขาถ้าไม่ใช้รถเมล์เขาก็เดินกันไกลๆขนาดไหนเขาก็เดิน ผมก็รู้ว่าคนที่นี่แข็งแรง แล้วก็เรื่องเที่ยวนี้มาเนี่ยก็ได้ ได้เห็นว่า เขาดูแลเรื่อง ขนบธรรมเนียมประเพณีเนี่ยแม้แต่เอกลักษณ์ในการเข้าวัด ไม่สวมรองเท้าไม่สวมถุงเท้าอันนี้เนี่ย เป็นประเพณีที่เขาสู้มากับ รัฐบาลอังกฤษมาก่อนนะครับเพื่อที่จะ ให้ทุกคนเนี่ย รักษาไว้ซึ่งประเพณีนี้คือไม่สวมรองเท้าไม่ใส่ถุงเท้าเข้าวัดแล้วเขาชนะ อังกฤษนะครับเพราะนั้นเอกลักษณ์นี้เป็นเอกลักษณ์ที่ดีมาก การแต่งกายเห็นไหมครับผู้ชายก็นุ่งสโลงไปไหนเขาก็ยัง ใช้สโลงเป็นหลัก นะครับ เคี้ยวหมากก็ยังเคี้ยวทุกวันนี้ก็ยังเคี้ยวก็ยังบ้วนอยู่บนถนนก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าถือว่าเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของเขาใช่ไหมครับ ผู้หญิงก็ทาธนาคาผู้ชายก็ทาธนาคา ไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็ยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของเขาไว้ แม้แต่เขาเข้าวัด เราก็ไม่ต้องไปบอกเขาเลยว่าคุณมาวัดนะไม่ต้องนุ่งสั้น ไม่ต้องใส่ถุงเท้าไม่ต้องใส่รองเท้ามานะเขาเตรียมพร้อมเขามาหมด นะครับ ผมชอบที่นี่อีกอย่างหนึ่ง ไปไหนมาไหนหิ้วปิ่นโต สุดยอดประหยัด คนไทยไม่มีครับ ผมพูดว่าคนไทยเลยนะไม่มี ไอ้เรื่องหิ้วปิ่นโตเนี่ยหาน้อยมาก เด็กนักเรียนสมัยนี้ไปโรงเรียนยังไม่มีเลยครับปิ่นโตพ่อแม่ต้องให้สตางค์ไปซื้อกินในโรงอาหาร หิ้วปิ่นโตไปโรงเรียนนี่น่าอับอาย ทุกคนก็โหไอ้นี่หิ้วปิ่นโตน่าอับอายแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมันเป็นเรื่องประหยัดทุกคนมองข้ามนะครับ แล้วก็ สรุปง่ายๆก็คือมาพม่าที่นี้ ได้เห็น ซึ่งประเพณีและวัฒนธรรมที่ดี นะครับในเรื่องการแต่งกายก็ดีการใช้วิถีชีวิตประจำวันก็ดีนะครับแล้วก็ในเรื่อง การที่ เขานับถือศาสนาพุทธเนี่ยเขามีศรัทธา ผมบอกได้เลยเขามีศรัทธามากกว่าผมเยอะ ซึ่งผมเองนี่ผมว่าผมศรัทธาแล้วผมสู้เขาไม่ได้ ผมไปมา2ประเทศแล้วนะครับ ในระยะเวลาไม่กี่เดือนเนี่ยผมก็ว่า ประเทศผมนี่ยังสู้2ประเทศที่ผมผ่านมาไม่ได้ทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงสู้เขาไม่ได้ ยังต้องไปพัฒนากันอีกเยอะเพราะว่า เราไปวิ่งตามฝรั่งซะเยอะ เพราะนั้น การที่คน รุ่นใหม่จะ มามองแบบคนพม่าเนี่ยแทบจะไม่มีเลย ทุกคนไปวัดก็ยังนุ่งกางเกงนุ่ง กระโปรง เหนือเข่าอะไรเงี้ยนะครับ ยังไม่มีการให้ความเคารพ นั่นหมายความว่าความศรัทธาเนี่ยมีน้อยน้อยมาก นะครับแต่ที่นี่เยอะ นะครับก็คง ได้เนื้อหาพอสมควรนะครับอย่างนี้ก็ฝากพระสูตรไปนิดนึงสำหรับผมเนี่ย ผมเมื่อจำได้แค่พระสูตรเดียวก็คือ พระพุทธองค์ท่านสอนว่า ทำบุญทุกวัน ทุกมื้อวันละ100 หม้อ1,000 หม้อก็ไม่เท่ากับ นั่งวิปัสสนาแค่เพียงลัดนิ้วมือ สวัสดีครับ